ค่ะ สวัสดีค่ะ แป้งนะคะ พันธิบุลือนะคะ วันนี้แป้งก็ได้มาอยู่กับเกษตรกรใช้ปุ๋ยไฮไลท์โกของแป้งนะคะ เดี๋ยวขอให้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ดิฉันคือนางสำรวยสุขใหญ่ อยู่บ้าน ตำบลบางอ้อ อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก
ค่ะแป้งขอถามนิดนึง รู้จักปุ๋ยไฮไลท์โกจากไหนคะ
จากนาข้างเคียงเขามาใช้ เห็นเขาเขียวดี ต้นใหญ่ดี รวงใหญ่ดี เห็นเขาได้ข้าวเยอะดี แต่ฉันก็เอามาใช้บ้าง ก็ได้ผลดี
ค่ะ แล้วที่บอกว่า ต้นข้าวงามดีอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากที่ใช้เองอะสังเกตเห็นอะไรบ้างในต้นข้าวอะค่ะ หลังจากที่ใช้ปุ๋ยเองอะค่ะ ลักษณะต้นข้าวเป็นแบบไหน
ต้นข้าวมันแข็ง แข็งเขียวดี ใบตั้งดี
แข็งแรงใช่ไหมคะ
แข็งแรงดี
แล้วมัน ก็คือเขาบอกว่าผลผลิตจะดีต้องแตกกอดี อันนี้เป็นไงบ้างคะ
ค่ะแตกกอดี
แตกกอดีไหม
แตกกอดี รวงใหญ่ดี
ถามค่าใช้จ่ายบ้าง ปีที่ผ่านมานะคะ เทียบกับปีนี้ ค่าใช้จ่ายต่างกันไหมคะ
ต่างกันเยอะ
เมื่อปีที่แล้วอะค่ะ นา28ไร่ใช้เงินไปประมาณเท่าไหร่
20,000
ปีนี้
เหลือหมื่นกว่า
ลดต้นทุนไปได้ถึงครึ่งเลยนะคะ
ลดทุนได้เยอะ
แล้ว ค่ายาฆ่าแมลง หรือว่ายากำจัดศัตรูพืชอะค่ะ
ลดได้ไปส่วนหนึ่ง
อ๋อลดได้เป็นส่วนหนึ่งเลยค่ะ ส่วนหนึ่งคือ
15,000 ลดไปได้ 5,000
ลดไปได้ถึง 5,000 เลยนะคะ โหได้เยอะเนาะ
ได้เยอะ
ค่ะได้ข่าวว่ามีคนผ่านไปผ่านมาอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ทักด้วยใช่ไหมคะ เขาทักว่ายังไงอะ
ทักว่าข้าวเขียวดี ใบตั้งดี รวงใหญ่ดี ใช้ปุ๋ยอะไร
บอกเขาว่า
ใช้อะไร
ไฮ
โอไฮไลท์โก
ไลท์โก ก็คือจำได้สีสีเท่านั้นนะคะ สีเขียวสีส้ม จำชื่อกันไม่ค่อยได้ละค่ะ เพราะว่าชาวนาจะสังเกตสีมากกว่านะคะ แต่ไฮไลท์โกก็อยู่ในใจไหมคะตอนนี้ ก็คือ แป้งก็อยากให้น้าสำรวยอะค่ะ ช่วย ฝาก ความประทับใจกับปุ๋ยไฮไลท์โกอะค่ะ
ค่ะ
ว่าน้าสำรวยประทับใจอะไรบ้าง
ประทับใจว่าดีลดต้นทุน แล้วได้ผลผลิตดี
ไม่ต้องจ่ายเงินเยอะ
กว่า ทุกปี
ไม่ต้องจ่ายเงินเยอะด้วยใช่ไหมคะ คอนเซ็ปต์นี้
ไม่ต้องจ่ายทุนเยอะ ทุนน้อยลงเยอะ
จ่าย ก็คือลดต้นทุนงั้น
ลดต้นทุน
ค่ะ ก็ แป้งเองนะคะ ก็ขอให้ไฮไลท์โกค่ะ เป็นตัวเลือกให้กับเกษตรกรไทยนะคะ ซึ่งคุณไม่จำเป็นต้องใช้จ่ายค่าปุ๋ยค่ายาเยอะนะคะ ซึ่งแป้งก็ ติดตามผลหลังการขายแน่นอนค่ะ แป้งยืนยันและ กล้าที่จะท้าให้คุณลอง ซึ่งใครที่สนใจค่ะ ติดต่อแป้งได้โดยตรงเลยคือเบอร์ 090 นะคะ 669 6368 ค่ะสำหรับวันนี้แป้งขอบคุณน้าสำรวยมากนะคะ ที่อุตส่าห์มาแชร์เนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ